โอเคครับ
ครับก็พาท่านผู้สนใจมายังร้านมะยมโอสถ ซึ่งเป็น ร้านขายยาแผนโบราณ ของสมาคมแพทย์แผนไทยเชียงใหม่ แล้วก็เพื่อที่จะรองรับ นักศึกษา ที่ จะ มาเรียนที่สมาคมแล้วก็จบออกไปประกอบวิชาชีพขายยาแผนโบราณนะครับวันนี้เราก็ มีร้านมะยมโอสถเป็นที่ฝึกอบรมแล้วก็ให้ประสบการณ์ครับ นี้ส่วนใหญ่แล้วในร้านขายยานี้ โรคที่ คนทั่วไป มาหามาพบเพื่อที่จะ ดูแลรักษาการเจ็บป่วยของเขาเนี่ยส่วนใหญ่โรคหลักๆใหญ่ๆนี้ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดเหม็นเลอเปรี้ยว นะครับ อีกโรคหนึ่งก็คือ โรคกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเอว อีกโรคหนึ่งก็พวกกลุ่ม วิงเวียนหน้ามืดตาลายนะพวกนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรคสตรี นะฮะเกี่ยวกับ ประจำเดือนมาไม่ปกติมาน้อยมามาก มีตกขาวร่วมด้วยก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็น โรคทั่วๆไปที่ชาวบ้านมักจะ นิยมมาใช้บริการตามร้านขายยาเป็นโรคหลักๆส่วนอื่นๆนี่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆเรื่องโรคริดสีดวงบ้าง เรื่องโรค ที่ท้องเสียท้องผูกซึ่งไม่รุนแรงมากนะส่วนใหญ่ก็จะมาใช้บริการที่ร้านขายยา ซึ่งร้านขายยาไทยก็สามารถตอบสนองกับโรคเหล่านี้ได้ ดีพอสมควรนะฮะผมยกตัวอย่างเช่น โรคที่จะใช้ มาใช้คนไข้จะมาใช้บริการกันมากโรคหนึ่งก็คือโรคกระเพาะโรคลม อันนี้ทาง สมาคมเราก็มีภูมิปัญญาองค์ความรู้ที่จะดูแลโรคระบบทางเดินอาหารหรือโรคลมในกระเพาะนะครับ แนวคิดของเราเราคิดแบบนี้ครับ คือโรคกระเพาะนี้ เราดูลมในช่องท้องนะฮะ ถ้าไฟหย่อนนะฮะก็จะเกิดลม นะ ไฟย่อยอาหารหย่อนเกิดลมนะร่างกายคนเรามีความร้อน ลมตัวนี้ก็บูดเน่าหมักก็เกิดความร้อนนะครับลมร้อนนี้จะตีขึ้น วิธีตีขึ้นที่เรารู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดเนี่ยมันก็จะตีตามลำดับอย่างนี้ หมายเลขหนึ่งลมจุกอก จุกอกแล้วถ้าลมนี้ร้อนมากขึ้นก็จะขึ้นไปจุกคอ นะฮะ ถ้าจุกอกจุกคอจุกอกจุกคอไม่ได้มันก็เสียดเข้าหัวใจนะเสียดเข้าปอด นะทีนี้ถ้าตรงนี้ไปไม่ได้เขาก็ออกสองราวข้าง ออกสองราวข้างแล้วไปขึ้นข้างหลัง ก็กลายเป็นลม ล้าวคอบ่าไหล่แล้วก็ขึ้นกำต้นต้นคอนะจากนั้นความร้อนในร่างกายยังมีมากอีกลมก็ตีขึ้นสูงอีกนะก็ไปเป็นลมออกหูออกตาออกจมูก แล้วก็ไปเป็นลมขับเหงื่อขับน้ำลายขับน้ำมูก นะฮะแล้วก็เป็นลมประกังหรือปัจจุบันนี้ว่าเรียกว่าไมเกรนปวดหัวไมเกรน นอกนั้นก็ลมตีขึ้นสูงมากๆนี้ขึ้นไปไม่ได้ก็ จะวนอยู่ในศีรษะก็เป็นลมมึนตึงศีรษะนะฮะแล้วก็เกิดลมสวิงสวาย วิงเวียนหน้ามืดตาลาย ดังนั้นก็กลายเป็นลมทางระบบประสาทได้เช่นความจำเสื่อมอัลไซเมอร์ อันนี้ก็เป็นลมตีขึ้นเป็นลมตีขึ้นเบื้องบน ทีนี้กลางลำตัวนี้ก็ยังมีลมอีกนะครับมีลมอีกประมาณ6ตัวเป็นอย่างน้อย ก็เป็นลมวิ่ง เสียดแทงเข้าตับเสียดแทงเข้าม้าม แล้วก็เป็นลมในลำไส้ แล้วก็เป็นลมนอกลำไส้ดูดซึมอาหารเข้าไปเลี้ยงร่างกาย แล้วก็มีลมขับน้ำย่อยขับน้ำดี นะแล้วก็ยังมี ลมก้อนลมเถาลมดาน อันนี้ก็จะเป็นลมในลำไส้ใหญ่หรือลำไส้น้อยเนี่ยพองตัวแล้วก็ดันมาข้างหน้าแล้วก็ท้องอืดท้องแน่น กดลงไปก็จะเป็นเถาเป็นดาน ถ้าพองไปข้างหลังก็จะทำให้ไปดันไตก็ปวดหลังปวดเอว อันนี้ลม มีลมล่างอีก6ตัวนะก็เป็นลมช่วยขับปัสสาวะลมช่วยขับอุจจาระแล้วก็เป็นลมที่ทำให้ขับระดูขับน้ำกาม นอกจากนั้นก็จะเป็นลม ตีออกด้านนอก นะฮะลงไปที่ปลายเท้าอันนี้เราเรียกว่าลมปลายปัตตคาตนะฮะ ออกทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีปัตตคาตนอกแล้วก็ปัตตคาตใน แล้วก็มีลมนำโลหิตลงล่างเรียกว่าลมรัตคาต นอกจากนั้นก็เป็นลมที่ทำให้เกิดเหน็บชาตะคริวเป็นพังผืด อันนี้ก็มีลมตีล่างอีก ประมาณ6ลม ซึ่งที่ว่ากล่าวมาทั้งหมดนี้ โบราณเราก็มียาที่ก็ไปแก้ไขแล้วก็ กำกับลมต่างๆไว้ทุกๆลมอย่างเช่น ลมในช่องท้องนี้เราก็ใช้ยาชื่อมหาวัฒโนไทย กำกับลมในช่องท้อง ทีนี้ถ้าลมขึ้นสูงอก เราก็ใช้ยาที่ชื่อว่าวิสัมภยาใหญ่เข้าไปแก้ถ้าลมมันตีขึ้นจุกคอเราก็ใช้ยาที่ชื่อว่ามาลาสันนิบาตนะฮะไปกำกับไว้ ถ้าลมตีเข้าม้ามอันนี้เราใช้ยาที่ชื่อว่าตรีวาสันเข้าไปกำกับนะฮะอันนี้ถ้าลมวิ่ง ลมเข้าตับลมเสียดเข้าตับนี้เราใช้ยาชื่อกล่อมนางนอนไปกำกับไว้นะฮะก็จะมียากำกับไว้ทุกลมนะฮะอย่างเช่นยาลมล้าเข้าคอบ่าไหล่นะฮะอันนี้เราก็ใช้ยาหอมที่มีออกรสร้อนๆเช่นยาหอมเทพทาโรนี้ไปกำกับไว้ นะถ้ามึนตึงศีรษะเป็นลมปะกังปวดหัวไมเกรนอันนี้เราก็จะใช้ยาที่ชื่อว่า ยาจิตตารมหรือยาเทพวิจิตรก็ได้มีรสสุขุมเย็นไปกำกับไว้ก็จะเอาความร้อนนี้ลงข้างล่างก็จะทำให้อาการดังกล่าวนี้หายไป ก็ทุกๆลมก็จะมียากำกับไว้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับยากำกับอาการทางลม ก็อันนี้เดี๋ยวจะเชิญชวนท่านผู้ชมเข้าไปดูภายใน ร้านขายยามะยมโอสถนะครับ